วันนี้ผมมาอัปเดตสถานการณ์กันนะครับผมก็ตอนนี้ราคาเนี่ยนะครับได้ขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหม ราคามันทำไฮขึ้นมาเรื่อยๆทำไฮขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหม ผมคิดว่าน่าจะขึ้นได้ต่อนะถึงเส้นตรงนี้เลยนะครับถึงราคา155เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะตอนนี้เป็นช่วงย่อนะเดี๋ยวช่วงเย็นๆเดี๋ยวผมได้เอา SL เนี่ยนะครับ ตัวนี้สเปซอาจจะห่างหน่อยนะครับ ผมได้เอา SL เนี่ยมาตั้งไว้กันหน้าทุนไปแล้วนะเราไม่มีความเสี่ยงแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้เราไม่มีความเสี่ยงอะไรแล้วนะครับตอนนี้ราคามัน breakout ออกมาเป็นเทรนขาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนแล้วตอนนี้นะครับ ก็ สกุล GJ เนี่ยมันลอยตัวขึ้นมาเลยนะครับก็อาจจะขึ้นไปได้อีกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรอดูกันนะครับว่าเราจะ TP ที่เท่าไหร่นะครับ สักประมาณตรงนี้ไหม9 เหรียญ10 เหรียญนะผม TP ไปตรงนี้ก่อนนะครับ ปุ๊บ เดี๋ยวค่อยตั้งดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้เป็นวันเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตอีกครั้งนะวันนี้เป็นวันที่2แล้วนะครับจากหลังจากเมื่อวานนี้นะครับโอเค เดี๋ยวมาอัปเดตดูวันพรุ่งนี้เวลาเที่ยงประมาณนี้นะครับโอเค